สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำที่ดินเปล่านะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีโฉนดนะคะทุกท่านบนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา ติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท อากาศดีมีเพื่อนบ้านอยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ เหมาะสำหรับปลูกเป็นบ้านพักอาศัยหรือว่าต้องการทำเป็นสวนเล็กๆ ไว้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็โอเคนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ พื้นที่นี้นะคะ เป็นที่ว่างเปล่านะคะทุกท่าน เหมาะสำหรับการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ มีเพื่อนบ้านติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ ผ่านหน้าแปลงที่ดินนะคะ หากท่านใดสนใจเน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน สองร้อย ตารางวา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ นัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันได้นะคะ ท่านใดสนใจทักเข้าไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงนะคะ ไม่ได้ผ่านนายหน้าไม่ผ่านคนกลางนะคะ ทุกท่านโดยตรงกับผู้ขายเลยนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ ควรเข้าไปรับชมพื้นที่จริงก่อนนะคะ พร้อมทั้งตรวจสอบเอกสารนะคะ ให้มั่นใจก่อนนะคะ ทุกท่านก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ